เอา
เขามาแล้วใช่ไหมอ่าสวัสดีครับ
<laughs> มาแล้วกล้องมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้แม่จะมาตัด
สวัสดีครับทุกคน จะมาตัด
แต่งกิ่งพุทราต้นนี้
เต พุทราครับ
น้องธันวาก็จะคุยในสวนนี้ว่าต้นยังไงเฮ็ดสวนเป็นยังไง
จะคุย สวน
ให้ธันวาคุยเว้าไทยเว้าไทย
เออ เออ
แม่จิมาตัดแต่งกิ่งต้นนี้ต้นอื่นตัดแล้วแล้ว
พุทราสวยมากครับ
ตัดทำสาวครบหนึ่งเดือนสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันประมาณนี้แหละ
ดกมาก ดูทุกคน ตัดไม่ถึงวันไหนโอ้โหใหญ่มาก
เดือนหนึ่ง
ตัดไม่ตัดยังไม่ถึงเดือนเลยใหญ่แล้ว
เดือนหนึ่งนี่แหละทำไมจะไม่ถึงเดือนเดือนกว่า เดือนกับสิบกว่ามื้อเบิ่ง
เดือนกว่าครับ
ธันวาแนะนำสวนสิเป็นยังไง แม่สิมาตัด ต้นนี้ให้เบิ่งว่าจากหนาๆแบบนี้
จากนั้นนะแบบนี้นะครับ
สิออกปานใด ปิดเทอมธันวามาทำอะไรที่สวนพูดสิ
น้องธันวา มาทำกิจกรรม
ทำอะไร
ทำ ทำ ทำงาน และน้อง
ไปนับเบิ่งต้นพุทรามีจักต้นแถวนี้นับไปสุดพุ่น
นับจากตรงนี้ใช่ไหม
อืม
นับตั้งแต่ต้นนี้ใช่ไหม
นับมาจากเริ่มต้นก็ได้น้องก็นับเดินนับไปเรื่อยๆนับทีละแถว
โอเค หนึ่ง หนึ่งสองสาม
แม่จะตัดไปด้วย
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง
มาเบิ่งว่าต้นนี้นะนะแม่โบตาสิตัดแบบว่า
สาม สิบสี่
ให้มันบาง
ห้า
เพราะว่าต้องเหลือแค่สองกิ่งเป็นจำนวนมาก
สิบหก เจ็ด สิบแปด
กิ่งเดียวทำใจได้อีกบ่บัว
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ว่าสิตัดไว้กิ่งเดียวก็ได้
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
กิ่งเดียวมันเป็นไปบ่ได้ดอก
ยี่สิบสี่ต้นครับ
น้องก็ทำให้สุดสิทั้งสองแถวไง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
กรรไกรก็บ่คมดอกพี่น้อง
ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ได้เอิ่ม ได้
บวกสี่บวกกันยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่เพราะว่ามันตรงแถวนะอ๋อคิดได้ในวันสิตรงแถวแต่
สี่บวก แบบ
ก็เลยเอายี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่เอานะลองเบิ้ง
ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่
ได้เท่าไหร่
ถ้ายี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ก็เป็น
สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่
สี่บวกสี่ได้แปด
สองบวกสองได้เท่าไหร่
สองบวกสองได้ เออ สี่
แล้วเป็นเท่าไหร่สี่ได้เท่าไหร่
เป็นแปดสิบสี่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด แปดสิบสี่เลย
สี่สิบแปดต้นเลี้ยวไปทั้งปุ่นเป็นหกสิบต้นแถวนี้ตรงไปสุดนู้นบอกอธิบายให้ฟังว่าตั้งแต่เริ่มต้นทั้งหน้าไปข้างหลัง คู่กันสี่สิบแปดต้น
แล้วก็มีต้นอันเขาเรียกว่าอะไร
แถวนี้หมายถึงว่าสี่สิบแปดต้นคือแถวนี้ครับ
แล้วก็มีต้นบักทันที่ผสมพันธุ์หลายอย่างมาก
เรียกพุทราแฟนซี
พุทราแฟนซี
ใครเป็นคนทำ
เพราะคุณบาทงคุณนาดุลครับ
ถอยมาไกลๆถอยมาไกลๆอย่าไปอยู่หน้าจอ
บาทงคุณนาดุลครับ
เป็นคนงานสวนหมากกระทันเราใช่ไหม
และก็ แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่โบต้าน้องธันวานะครับ แม่โบต้า Family นะครับ อืม พุทราแฝดสี่มีพันธุ์
มีห้าสายพันธุ์
มีห้าสายพันธุ์
อยู่ในต้นเดียวกัน
แดงอินเดีย ใช่ไหม
ที่น้องจำได้มีอะไรบ้าง
แดงอินเดีย เออน้ำอ้อย แล้วก็นมสด แล้วก็ สายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ก็คือ
สามรส
เอิมเออเออเออเขาเรียกว่าอะไร
เอ สิบหก เอ็มสิบหก
เอ็มสิบหก เอิมต้นละพันน่ะ
จำราคาได้พร้อม
<laughs> เอจีหัวต้นละพัน
ใครอยากปลูกพุทราชวนสิชวนมาสั่งพุทราได้
ใครอยากได้พุทรามาเอาได้มาเอาอยู่สวนได้นะครับ
สั่งเบี้ยได
สั่ง้ เบี้ยได้นะครับส่งทั่วประเทศนะครับ
เบอร์โทรใคร เบอร์โทรใคร
เบอร์โทร เอ่อศูนย์เบอร์โทรบาททงนะครับศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะครับ
<laughs> จำได้เหรอ
จำได้คร
ลูกัค้าโทรมาสาขอเบอร์โทรจนจำได้ใช่ไหม
บ ใช่ครับ
บอกทุกคนปลูกพุทราแล้วได้อะไร
และก็
ตัวเองบอกว่าปลูก
ปลูกพุทราแล้วได้ขายครับแล้วก็ได้ได้ตังค์แล้วก็มาเออ ได้มาได้ตังค์แล้วก็เอามาต่อยอดครับ
ต่อยอดเหรอ มาเสียบยอดทั้งสิแต่
มาเอาตังค์มาซื้อของต่อยอด
อ๋อ
ให้มัน เจริญก้าวหน้าไปต่อไปครับ
อ๋อ ปลูกพุทราเราจะได้ลูกพุทราไหมเนี่ย
แล้วก็จะได้ แล้วก็จะได้ชิมด้วยครับ
น้องธันวาชิมไหม
ชิมครับ
ปลูกแล้วกินไหม ไม่ใช่ปลูกขายอย่างเดียวหรือเปล่า
กินครับ กินทุกต้นครับ
ชิมว่าต้นไหนอร่อย
แล้วก็ กินต้นไหนก็อร่อยไปหมดเลยนะครับ จะเปรี้ยวหวานฝาดนิดหน่อยครับ
ธันวาชอบกินไหม
ชอบกินมากครับจิ้มแต่พริกเกลือแซ่บๆครับ แล้วก็เออ อีกสายพันธุ์หนึ่งลืมเลย อะไรนะ แดงอินเดียเออ แล้วถ้าอยากได้ฮอร์โมนก็ซื้อได้นะครับ
ใครมีฮอร์โมนขาย
บาทงคนนาดูนะครับ ขอย้ำเบอร์อีกครั้งนะครับศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะคร
เบอัร์ใคร
บ เบอร์บาทงนะครับ
<laughs> ขายมาขั้นได้เสย
แล้วใครอยากได้ แล้วใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็ได้นะครับ
ส่งทั่วประเทศหรือเปล่า
ทั่วประเทศครับ
คิดค่าส่งตามขนส่งจริง
จริงครับตามกล่องด้วยครับ <laughs>
รับประกันสายพันธุ์ไหม
รับประกันสายพันธุ์ครับหัก หัก อะไรนะหักแล้วจะอะไรนะ
ถ้าเสียหายจะเคลม
ถ้าเสียหายจะเคลมนะครับ
เคลมให้ฟรีเลย
เคลมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีอีกสายพันหนึ่งอะไรอ่ะ จำไม่ได้
มีหยกขาวหิมะขาว
หยกขาวหิมะขาวนะครับ
แหลมสุโขทัย
แหลมสุโขทัยนะครับ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
แดงอินเดีย
แดงอินเดีย
หลากสายสายพันธุ์อื่นก็มีใครสนใจสายพันธุ์ไหนบอกได้
แล้วก็เออ แล้วก็เออ
เขานิยมสายพันธุ์ไหน
เขานิยมสายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์
เอ็ม สิบหก ครับ
เอ็ม สิบหกหรอ แต่แนะนำ พันธุ์อะไรพันธุ์
แต่แนะนำพัน
พันธุ์สามรส
สามรส
คนชอบกินมากกว่า
แล้วก็จะมีเอิมบางคนก็จะชอบนมสด
อืม
บางคนก็จะชอบแดงอินเดีย
เด็กๆก็นมสด อ่าเด็กอินเดียก็ขายดี
บางคนก็จะชอบหิมะขาว บางคนก็จะชอบ เออ เอ็ม สิบหก
อืม
เอ็ม สิบหก ย้ำอีกครั้งนะครับ เอ็ม สิบหก ต้นละพันครับ
<laughs> อย่าขายต้นละพันแต่ อย่าบอกราคาดูหลายผู้ใดสนใจสั่งได้
คนไหน
น้องธันวาขายเพราะสิได้ค่านมอุดหนุนสนับสนุนน้องธันวาได้นะ
ค่าขนมครับ ค่านม
สนับสนุนน้องธันวาได้นะ
ไม่ใช่เด็กแล้ว สนับสนุนสวนบักคันน้องควันนะครับ
เดี๋ยวแม่ตัดไปถึงไหนแล้ว
แม่ดูนะครับ ต้นนี้ยิ่งตัดยิ่งโตเร็วครับ
ใช่ ใช่ไหม ตัดแป๊บเดียวโตแล้วใช่ไหม
ตัดแป๊บเดียวดูน้องธันวาครับ น้องธันวาสูงร้อยยี่สิบสี่ไม่ใช่สูงร้อยยี่สิบ เอิ่มดูต้นบักกันสูงเท่าหัวน้องธันวาเลย
ตัดหนึ่งเดือนกับสิบสามวัน
ตัดหนึ่งเดือนกับสิบสามวันนะครับ
ต้นพุทราแบบว่าปลูกครั้งเดียว
ถ้าใครอยากดูต้นพุทราแฟนซีก็ได้มาดูนะคะ ก็มาดูนะครับ
ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตไม่ต้องปลูกทุกปี
ใช่ครับ แต่ถ้าอยากให้โตต้องบำรุงนะครับ
ไอ้อะไรนะซื้อต้นแล้วก็มีฮอร์โมนบำรุงไหมเหมาทงมีให้ไหม
มี บ่อทองมีนะครับ มีแบบทอง มีแบบน้ำนะครับ
แบบฉีด
ฉีด
ป้องกันแมลงได้ไหมมีไหม
แล้วก็มีป้องกันแมลงวันทองนะครับ แล้วก็มีเอิ่มเอิ่ม ที่ฉีด จัดการหนอนเพี้ยไฟนะครับ
อืม เก่งจังเลย
และก็มี แล้วก็มี มี เอิ่มยาฆ่าหนอนฆ่าเพี้ยนะครับ
ไม่ต้องพูดบ่อยเรื่องนั้นไม่ต้องพูดบ่อย
ครับ
ขอให้ทุกคนมาซื้อดีกว่าใครสนใจ
ทุกคนนะครับ สนับสนุนสวนน้องธันวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีไปแม่จะคุยเอง
ไปแล้วนะคะทุกคน
เริ่มจางๆแล้วพี่น้อง น้องต้องปิดไมค์นะน้องพูดเล่นไม่ได้นะแม่ซิ
ปิดไม่ตรงไหน
ปิดตรงข้างๆตัว
กดตรงข้าง
เริ่มบางๆแล้วพี่น้อง
ไม่ดับ
ไม่ดับก็กดทีเดียว
มันทิพย์อ่ะ
กดแช่แป๊บหนึ่ง
เอาอันมาใหม่นะครับ แล้วก็ กระเป๋ามา
อืมอืมอืม
เปิดแล้วเปิดผิด เห็นอันใหญ่เลย เอ้า มันหายไปไหนอันหนึ่งเนี่ย
ก็แม่ใช้อยู่ไง
อันนี้สิบบาท อะไรนะครับยี่สิบบาท ใช่ไหม
อย่าเล่นตังครับ
เอาเดี๋ยวน้องไม่มี
บอกทุกคนอย่าลืมมาแวะซื้อพุทราบอกย้ำอีกทีนึงเบอร์
อย่าลืมมาซื้อพุทราน้องธันวานะ
เบียร์ ใครสนใจอยากปลูกพุทรา
ใครอยากสนใจปลูกพุทรานะครับ มาสั่งได้นะครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะครับ
สอบถามข้อมูลกับใครได้
บ่าวทุงคุณนาดูนนะครับ
เป็นเบอร์โทรใคร
เบอร์โทร
เบอร์
ของบ่าวทุงนะคะ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกนะครับ
ทำไมน้องธันวาถึงจำเบอร์โทรบ่าวธงได้
เอ็มลูกค้าโทรมา บ่อยก็เลยจำได้ครับ
ทำไมโทรมาบ่อย ลูกค้าโทรมาขอเบอร์โทร
อันอะไร
ทักมาขอเบอร์โทร ผู้สาวโทรมาขอเบอร์โทรเบิดมือแต่
ไม่รู้ว่าใครส่งมาเมื่อกี้
<laughs>
เป็นลูกผู้หญิงอ่ะ
ไม่เป็นไร มันเป็นข้อ เป็นไลน์กลุ่มคุณครู ทั้งครูทั้งอัน เพื่อนป้าแจ่มหรือเปล่า
ถ้าหนูน้อยนะครับก็จะมาขอไปก่อนนะครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับน้องธันวาไป
ประมาณนี้แหละพี่น้อง จากหนาๆเราก็ต้องตัดจนกว่าเพิ่นสิบาง จะตัดให้บางที่สุดที่จะบางได้ เพื่อแบบให้อั่น อากาศถ่ายเทให้ถึงอั่น สังเคราะห์แสงให้ถึงรากของต้นพุทราบ่ให้ทึบบ่ให้รกนะคะ เพื่อสะดวกในการแบบดูแลรักษา รักษาบ่ให้อั่น การที่แบบปกคลุมเกินไป ข้างล่างบ่โปร่งก็รักษายากพี่น้อง ต้องให้โปร่งที่สุดแล้วก็บ่ให้ เพื่อเราจะได้ผลผลิตนะ ดูแลง่ายด้วย ให้ปุ๋ยก็บ่อันนี้ แม่โบต้าสิเหลือไว้สี่กิ่งก่อนเพราะว่าป้องกันนะคะ เพิ่นไว้โดดเดี่ยวหลายก็สิแบบ ช่วงนี้มันหน้าฝนหน้าลมเนาะ บ้านเราก็บ่ลมแรงดอกหลวงปู่ดูแลดีดี บ่แรงบ่นี่ฝนพอดีพองาม ปีนี้ฤกษ์ดีบ่ค่อยลมค่อยนี่ปานใด ฟ้าฝนก็บ่ค่อยตกดีอยู่แต่ว่าหั้นบ่ค่อยเปรี้ยงป้าง เป็นหยังบุญหลวงปู่ดูแลลูกหลานดีคัก ฝนมาลมมาเพิ่นก็ไล่หนี ประมาณนี้ทุกคน เปลี่ยนปะ ต่างบ่ โล่งบ่บัดนี้ มันเป็นตาเสียดายบ่ แม่โบต้าปกติน่ะสิ สิตัดช้าแล้วต้นเพิ่นก็สิบ่ค่อยใหญ่ ปีนี้ก็เลยเอาไล่ไปนำ ลดการไอ้แย่งอาหารของปุ๋ย ปุ๋ยสิได้ไปบำรุงต้นแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่างานที่เราบ่เอาก็ต้องตัดถิ้มอยู่แล้วก็เลยฟ้าวตัดซะ ฟ้าวตัดออกเลย ไล่กิ่งออกเลย บ่แม่นฟ้าวตัด หมายถึงว่าการตัดแต่งกิ่งอะ เราตัดไปแล้ว มาไล่กิ่งที่บ่สมบูรณ์ออกอีกประมาณนี้ ประมาณนี้ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ หยุดบ่ทันเลย อันนี้ก็ต้องเอาออกอีกมั้งนี่ งานนี้น่าจะ น่าจะต่ำไป เพื่อเปิดแสงให้เขาถึงรากถึงโคนต้นเนาะค่ะพี่น้อง จะประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็บ่เอาไว้ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้มันจะต่ำเกินไป ต่ำเกินไปที่แบบ อันนี้ก็ต้องเอาไว้ ได้หลายกิ่งมันสิเป็นการแย่งอาหาร ต้นก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ กิ่งน้อย น้อยแต่มาก ใบน้อยแต่ว่ากิ่งเพิ่นก็สมบูรณ์แข็งแรงเพิ่นก็สิให้ผลผลิตแบบเต็มที่นะทุกคน บ่แม่นแบบว่าแย่งแต่อาหารปุ๋ยแล้วก็มีแต่ใบเยอะก้านเยอะ ลูกไม่ดก ประมาณนี้ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนนั้น แต่ก็เหลือไว้ประมาณนี้ก่อน ยัง ยังบ่ทันได้แล้วเดะนี่ อันนี้ให้โตอีกรอบหนึ่ง สมบูรณ์อีกรอบหนึ่งก่อนว่าจะไล่กิ่งใดออกอีก มันบ่แม่นแล้วง่ายเดะจนกว่าเราสิได้แบบ แม้แต่ตอนที่แบบติดหน่วยแล้วเดะ แม่โบต้าก็ยัง ยังต้องมาไล่ยอดไล่กิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าหนาเกินไปเราก็ต้องแต่งกิ่งออก ประมาณนี้ โล่งต่างกันเลยบ่ ต่างจากตอนนั้นไปเลย คลิปนี้แม่โบต้าประมาณนี้ พวกนี้คือไล่เบิดแล้ว ฝั่งทางนี้เป็นแบบว่าโล่งไปหมดแล้ว โล่งโปร่งไปหมดเลย ทางนี้ก็โล่ง จากมื้อนั้นที่แบบว่า สิบางตาไปอีก เพราะว่าเพิ่นสิต้องสูงอีกเดือนหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งเด้อบัดนี้ อันนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จำมื้อบ่ได้เลยเห็นบ่ จำมื้อจำเว็นบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ นี่ก็สิโล่งจากมื้อนั้นที่ตอหนาๆที่แม่โบต้าไล่ยิงไปแล้ว ให้ดูโซนนี้ กล้องมันเป็นจั่งใดบุกล้องบ่เป็นใจ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกก็ตกดีตกงามบ่ บ่ลมพัดแรงบ่อิหยังประมาณนี้ ประมาณนี้ ต้นบักพร้าวปลูกแต่หลายปีก็บ่ขึ้นงัว เพราะว่าเราล้อมแต่นี้เนาะ มันเดออกไปข้างนอกงัวเพิ่นก็กินยอดมัน ประมาณนี้ ก็ไล่กิ่งไว้เพื่อสำรองอยู่ สำรองว่ากันลมกันเหนียวเนาะ เพราะว่ามันยังบ่ถึงระยะการที่แบบว่าเราให้ ให้ผล เร่งฮอร์โมนตอนนั้นคือมาเอาออกอีกรอบนึง เอาออกอีกรอบนึง เอาออกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือการหัก ในในแบบของสวนเราเนาะ ย้านเพิ่นหัก เกิดลมเกิด เลือกกิ่งที่แบบบ่ค่อยสมบูรณ์ก็สิแบบอาจสิหัก หรือว่าเพิ่นนั่นยอดบ่พุ่งก็ต้องเอาออก ยอดใหญ่ก็จริง ถ้าอันยอดใหญ่บ่สมบูรณ์บ่พุ่งก็ต้องตัดอีกเทื่อนึงเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย ยอดอวบๆงามๆประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่โบต้าเอามาให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ลูกชายน้อยก็อยากเล่นนำก็เลยอ่ะเว้าเล่นนำกันไปนี่ อันนี้มาอีกมุมหนึ่ง มุมนี้แม่โบต้าสิบ่ค่อยมาอยู่ ส่วนมากจะถ่ายอยู่ฝั่งนู้น ตั้งให้เบิ่งสูงๆมุมนี้เลย ขี้โพไหม ขี้โพ อืม ประมาณนี้ อ๋อ ต้องไปยืนไกลๆ มุมกล้องมันบ่ค่อยโอเคเนาะ มุมกล้องเราก็จะประมาณอ้วนๆจังซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม อืม มุมนี้คือมุมที่เราแต่งกิ่งแล้ว ประมาณนี้ พูน มุมเถียงนาส่วนมากแม่โบต้าสิถ่ายอยู่ทางพู้น ทางนี้สิบ่ค่อยได้มาปานใด <laughs> คลิปนี้เท่าไหร่สิบแปดนาทีอ่ะคลิปนี้ยาวแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่โบว์ต้าลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดที่ผ่านมาหรือว่าสนใจต้นพันธุ์พุทราเนาะค่ะตามที่ลูกชายบอกเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> จำเบอร์โทรเดี๋ยวสิให้ไปอีกเทียนึงที่ลูกชายบอกนะมีเบอร์โทรเอ่อมีอันเบี้ยพุทราส่งทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะสนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรที่แบบต้นคลิปที่ลูกชายเพิ่นบอกเพิ่นจำเบอร์พ่อได้แม่จำบ่ได้ส่งทั่วประเทศมีต้นพันธุ์พุทราหลากหลายสายพันธุ์พี่น้องสอบถามเข้ามาได้หรือว่าให้ส่งหลายหน่อยจองล่วงหน้าได้ค่ะพี่น้องแนะนำวิธีซื้อสูตรซื้อพุทราได้สูตรครบจบที่เราแนะนำวิธีการดูแลป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างของพุทราแบบแบบฉบับสวนเราเนาะไม่ใช่ว่าเราทำได้คนเดียวเอาแบบประสบการณ์ของเราบ่แม่นว่าเฮ็ดได้ผู้เดียวอันการเฮ็ดเกษตรก็ต้องเก่งทั้งหลายๆด้านเนาะเอาแบบสวนเราสนใจแบบเพื่อเป็นการสนับสนุนกันไปแล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องสนใจการตัดแต่งกิ่งไล่พุทราหรือว่าผู้ใดที่ยังบ่เคยเฮ็ดก็มาแวะชมก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดบ้านก็ปังๆรับตังค์นายฝรั่งทุกคนสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยมักอันนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย